โอเค สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Mafia สองนะฮะ โอเค ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่นะฮะ เป็นเกมแนว เอ่อ ฆ่านะครับระระบุบูสบันหันแหลกนะฮะ อันนี้ผมเล่น medium นะ ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่น high นะ ผมเล่น medium นะ เพราะว่าเล่น high แล้วมันจะเวลาตอนอัดเนี่ยมันจะ lag นะครับ ก็ ในเกม Mafia สองเนี่ยมันสร้างตั้งแต่พศสองพันห้า สองพันสิบสองแล้วนะครับ แต่ว่าผมมาเล่นตอนนี้ก็คงไม่เป็นไรนะ นะ ก็มี ดี แอล ซี เพิ่มมาเพิ่มมาใหม่นะ จริงๆมันมี ดี แอล ซี อีกอันหนึ่งอะแหละ แต่ผมมีแค่ ดี แอล ซี เดียวก็คือ Joe Adventure นะครับ เราจะมาเล่นในโหมด Story นะฮะ ก็คือ เริ่มใหม่ตั้งแต่อันแรกเลยนะฮะ มีระดับความยากเลือก เอา Easy พอนะครับ Hard มันกากไปนะครับ Easy พอครับ Hard มันกากไป เราต้องเล่น Easy นะฮะ นะครับ ทู เค Game นะครับ คนสร้างเกมนี้ก็คนสร้างเดียวกับ อ่า อะไรนะ ค่าย ทู เค ก็ เกมแนวนี้ อ่า Mafia สองนะฮะ อืม อืม นี่ใครเนี่ย นี่พระเอกใช่ไหมฮะ อืม ฉันชื่อวิโตสกาเลเตอร์ ฉันเกิดในซิซิลีในปีหนึ่งเก้าสองห้าเหรอ อืม นั่นแหละคนตัวเล็กนั้นนั่นคือฉันเอง ฉันอยู่กับพ่อผัวฉัน แล้วก็น้องพี่สาวฉันแฟรนเชสกา ฉันไม่อยากจะจำเรื่องเก่าเกี่ยวกับเอ่อ ประเทศเก่าเลย เพราะว่า พ่อฉันได้พาฉัน พาฉันมาไกลๆเหรอ อ๋อ นี่นั่งเรือออกจากซิซิลีออกมาอเมริกาเหรอ ซิซิลีได้ข่าวเป็นแห่งเกิดสงครามโลกนี่หว่า เจส ข้างไกลจากซิซิลีมาก เอ่อ ตรงข้ามกับเอ่อมหาสมุทรก็คืออเมริกา เยี่ยม เดาถูกด้วย ก็เพราะอเมริกามีความหมายตรงข้ามกับซิซิลีครับ ก็คือ ocean เนี่ย หรือว่ามหาสมุทรเนี่ยมันจะตรงข้ามกันอยู่แล้วนะครับ เอา <laughs> หลงทาง เยี่ยม นี่มันคน นี่มันสมัยเก่าแล้วนะฮะ เก่ามาก โอ้ ฉันไม่อยากจะคิดเลย ฉันไม่เคยเห็นอะไรที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อนเลยที่ Empire Bay มันสวยมาก โอ้ สมัยเก่าสวยขนาดนี้เหรอวะ โอ้ดูรถไฟครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งไกลแหละ ฉันเห็นสิ่งต่างๆมากมายในอพาร์ตเมนต์ด้วย โอ้ยนี่แม่งน่าโหดจังวะ เอ้ยหนู มันเป็นความฝันอเมริกา มันเหมือนกับฝันร้าย วันนี้อพาร์ตเมนต์ที่เราจะอยู่ใช่ไหมเนี่ย พ่อฉันทำงานที่เอ่อ port ที่ท่าเรือ เขาไม่เคยหยุดงานเลย เพราะเขาเพราะเขาจะเก็บเงิน เอ่อพ่อแม่ฉัน เอ่อส่งฉันไปเรียนอังกฤษ เอ่อแม่ฉันคนคนสอนอังกฤษเองแหละ นั่นแหละ นั่นคนนั้นชื่อโจฟิโต้เร็ว รีบเอาไปเร็ว ทุกอย่างโจจะเป็นเพื่อนฉันมานานแล้ว เป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ โอ้แม่งเดินหน้าตาเฮ้ยหยุด ตำรวจ หยุด ฟิโต้ทางนู้นทางนู้น ได้ได้ได้ไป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 เออเปล่าเปล่ามา เอาแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยหยุดไม่งั้นกูยิง ชิบหายแล้วกู โอเค เออเอาลงมาเดี๋ยวนี้ เอา หนีมาคนเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันหนีออกมาไม่ได้ นั่นเป็นปีหนึ่งเก้าสี่สามอเมริกามี อะไรวะ อ๋อมีสงคราม ฉันอายุสิบแปด ทุกอย่างมันบ้าใช่ไหม Who said I'm cop อ๋อ ไปเป็นโอ้ไปเป็นทหารสงครามโลกครับ เยี่ยม chapter หนึ่ง The Old Country Sicily Julie หนึ่งเก้าสี่สามนะฮะ Operation Husky โอ้นี่มันอ่านว่าอะไรวะ วันที่สิบเอ็ด July ฉันได้เข้าไปร่วมสงครามด้วย อืม เห็นนาซีนี่หว่าพวกนี้ อืม ทุกอย่างมันบ้าชะมัดเลยใช่ไหมใครจะมีคนพูดไหมฮะ ฮะ มันพูดภาษาเยอรมันเหรอวะ เอา เฮ้ย save แล้วเว้ย เอาเฮ้ยเล่นเลยเหรอ เอายิงมันให้ยิงเหรอ เอาให้ยิงคนไหนอะ เออ เอ้ยอย่าเออเออเออยิง ยิงเหรอยิง เออ เออ ทำไมภาพ medium รู้สึกมันกาก เฮ้ยมีปืน อ๋อสลับปืน กดเลขหนึ่งสองสามเป็นการเปลี่ยนปืนฮะ เอาปืนนี้เหรอ อะไรเนี่ย ทำไมเราเข้าไปทางเนี้ย อะไรพูดอะไรกันเฮ้ย กด space Skeletor ทางนี้โอเคได้ได้ได้ครับได้ได้ เราเป็นทหารนะครับ เอ้ามันขึ้นชื่อมาเฟียสองแล้วทำไมเราเป็นทหารวะ ทางนั้นไง ไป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  กด left control อ๋อ left control หลบครับ กดเลขหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ปาระเบิดเหรอ เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่มีระเบิดอยู่แล้วดูโอ้ เชี่ย เอ้า ชิบหายชิบหาย เฮ้ย Skeletor นายไม่ตายใช่ไหม เดี๋ยวจะสบาย เยี่ยมเรายังไม่ตายครับ เราเป็นทหาร โอ้ ปืนเพียบเลย นี่กระสุนเหรอ มีปืนเพียบไอ้ปืน กด left control ทางนี้เหรอ เอ้ยย่อ ปาระเบิดอะปาระเบิด Come on asshole มีคนอยู่ข้างบนนั้น เออฉันเคลียร์เรียบร้อย Skeletor นายเคลียร์หน่อย เออยิงตูด <laughs> เฮ้ย อ๋อเล่น อย่าคิดว่ากูไม่เห็นเนี่ยควายโง่เหี้ย นี่ เออ อืมกูแม่นกูแม่นยิงหัวแตกเลย โอ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวทำไมคุณลุงตายอ่ะ เหมือนพวกมันมา เฮ้ยมันส่งกองทัพมาอีกแล้วอ่ะ มันส่งกองทัพมาอีกแล้วอ่ะ มันส่งกองทัพมาอีกแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว มันมี ไอ้เหี้ยนี่ทำไมตายยากจังวะ มันตายแล้วชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้า เพื่อนเราตายไปหนึ่ง เข้าไป โอ้ยชิบหาย เอ้ยกด E มา มีปืนกลแล้วเว้ย กดซูมได้เหรอเฮ้ยจิมจะชมได้ยอปืนกดอ้ายอย่าเข้ามา ปะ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  ปาระเบิดยิงก็ยิง อืมโอ้ยไอ้เหี้ยมันระเบิดได้ไงวะ ตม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 โอ้ยมันเฮ้ยรถถัง ยิงรถถังครับยิงรถถัง มีเดียมนี่มันภาพทำไมมันกาก ยิงรถถังเฮ้ยแม่งไม่ตายตาย ตายเลยโอ้ย เหี้ยแม่งยิงเลยเว้ย ชิบหาย มึงพูดภาษาอะไรกันเฮ้ย เฮ้ยอย่า อย่ายิงกู อย่าโอ้ยโอ้โห ใครมาวะ เฮ้ยหยุดยิงได้แล้วพวก เกิดอะไรขึ้นอ่ะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันคงจะเป็นพวกอเมริกามั้ง เอ้าเรารู้จักเขาไม่ใช่เหรอเขาอาจจะทำงานให้เป็นอเมริกาก็ได้ เอา ดอนคาร์โล เขาเป็นคนซิซิลีม็อบ อ๋อโอ้ยแม่งยอมแพ้เลยอ่ะ ชีต แม่งยอมแพ้เลย